สวัสดีสัปดาห์ใหม่ค่ะเด็กๆ แล้ววันนี้เราก็จะมาขึ้นบทใหม่ด้วย วันนี้เราจะมาเรียนในบทที่แปด เรื่องการบอกตำแหน่งและอันดับที่ วันนี้เราจะเรียน แปดจุดหนึ่ง การบอกตำแหน่งของสิ่งต่างๆค่ะ เดี๋ยวเราไปรับความรู้จากสสวทกันดีกว่าค่ะ ไปกันเลยค่ะเด็กๆ
สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับครูพลอยอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนเกี่ยวกับเรื่องการบอกตำแหน่งของสิ่งต่างๆกันค่ะ มาดูกันเลยค่ะอ่าตอนนี้นะคะมีเด็กๆเข้าแถวอยู่หน้าครูพลอยเต็มเลย มาดูกันเลยค่ะว่ามีใครบ้าง คนนี้นะคะชื่อเก่ง คนนี้ชื่อต้นกล้า คนนี้ชื่ออ้น คนนี้ชื่อนัท ส่วนคนนี้ชื่อกันค่ะเด็กๆ เอ๊ะคนไหนคะที่เป็นคนแรกของแถวคะเด็กๆ ดูสิคะว่าแต่ละคนหันหน้าไปทางไหนเอ่ยอ่าแต่ละคนหันหน้ามาทางนี้หมดเลยใช่ไหมคะ ดังนั้นคนแรกของแถวคือใครคะอ่าคนแรกของแถวก็คือเก่งนั่นเองค่ะอ่าจากนั้นคนสุดท้ายของแถวคือใครคะเด็กๆ คนสุดท้ายของแถวก็คือ คนนี้นั่นเอง กันนั่นเองค่ะ เอ๊ะทีนี้ใครอยู่ข้างหน้าของต้นกล้าคะ ต้นกล้าคือคนนี้ใช่ไหมคะ ต้นกล้าหันหน้าไปทางนี้อ่าคนนี้ก็คือเก่งนั่นเอง ดังนั้นเก่งอยู่ข้างหน้าต้นกล้านั่นเองค่ะ เอ๊ะแล้วใครอยู่ข้างหลังอ้นคะ ข้างหลังอ้นอ่าอ้นคือคนนี้ใช่ไหมคะ อ้นหันหน้ามาทางนี้อ่าข้างหลังของอ้นก็คือนัทนั่นเองค่ะ ดังนั้นนัทอยู่ข้างหลังอ้นนั่นเอง โอเคค่ะ ทีนี้เราก็มาดูกีฬาถัดไปกันเลยนะคะเด็กๆ ค่ะ ทีนี้เราก็มาดูการแข่งวิ่งกันบ้างนะคะเด็กๆ มาดูกันค่ะว่ามีใครอยู่ในแต่ละลู่บ้างค่ะ ทีนี้เราลองมาดูนะคะว่าแต่ละลู่มีเด็กคนไหนบ้าง มาดูกันเลยค่ะ อ่าคนนี้ขุน ดอน พัด แล้วก็นัดนั่นเองค่ะ เราลองมาบอกตำแหน่งของเด็กแต่ละคนกันบ้างนะคะขุนอยู่ข้างไหนของดอนคะเด็กๆอ่าดอนอยู่ทางนี้ใช่ไหมคะขุนอยู่ข้างไหนของดอนคะขุนอยู่ข้างไหนเอ่ย อ่าขุนคือคนนี้ใช่ไหมคะขุนอยู่ข้างไหนคะข้างนี้ ข้างนี้เป็นข้างซ้ายดังนั้นขุนอยู่ข้างซ้ายของดอนนั่นเองค่ะ ทีนี้พัดอยู่ข้างไหนของดอนคะ อ่าคนไหนพัดนะคะคนนี้ชื่อพัดใช่ไหมคะพัดอยู่ข้างไหนของดอนเอ่ย ข้างนี้เป็นข้างขวา ดังนั้นพัดอยู่ข้างขวาของดอนนั่นเองค่ะ เอ๊ะทีนี้ถัดจากขุนไปทางขวาเป็นใครคะ ถัดจากขุนไปทางขวา อ่าคนนี้ขุนใช่ไหมคะถัดจากขุนไปทางขวาข้างไหนข้างขวาคะข้างนี้ใช่ไหมคะเป็นข้างขวาถัดจากขุนมาทางขวาก็คือคนนี้นั่นเองคนนี้ก็คือดอนดังนั้นถัดจากขุน มาข้างขวาก็คือดอนนั่นเองค่ะ แล้วถัดจากนัดไปทางซ้ายเป็นใครคะเด็กๆถัดจากนัดไปทางซ้ายคนไหนนัดคะ อ่ะคนนี้ใช่ไหมคะนัดถัดจากนัดไปทางซ้ายอ่ะข้างซ้ายข้างไหนคะเด็กๆอ่ะชูมือขึ้นเร็วข้างนี้ใช่ไหมคะถัดจากนัดมาทางซ้ายก็คือคนนี้ก็คือพัดนั่นเองดังนั้นถัดจากนัดไปทางซ้ายก็คือพัดนั่นเองค่ะ อ่าแล้วระหว่างขุนกับนัดเป็นใครบ้างคะ ระหว่างขุนกับนัดอ่าคนนี้ขุนใช่ไหมคะคนนี้นัดใช่ไหมเอ่ย ระหว่างขุนกับนัดมีใครอยู่บ้างคะ อ่าขุนกับนัดก็คือระหว่างขุนกับนัดมีสองคนนี้นั่นเองก็คือดอนแล้วก็พัดนั่นเองค่ะ ดังนั้นระหว่างขุน กับนัดก็จะมีดอนและพัดค่ะเด็กๆ ทีนี้ถ้าครูพลอยเปลี่ยนคำถามใหม่เป็นตั้งแต่ขุนถึงนัด เป็นใครบ้างคะ ตั้งแต่ขุน ถึงนัดเป็นใครบ้างเอ่ย ตั้งแต่ขุนก็คือมีขุน ดอนพัด แล้วก็นัดนั่นเองค่ะ เด็กๆจะสังเกตเห็นว่าถ้าครูพลอยใช้คำว่าระหว่างใครกับใคร เราจะไม่นับคนที่เรากล่าวถึงใช่ไหมคะอย่างเช่นระหว่างขุนกับนัดก็คือเราก็จะไม่นับขุนกับนัดก็จะตอบแค่ดอนกับพัดนั่นเองค่ะแต่ถ้าสมมติว่าเรา ใช้คำว่าตั้งแต่ ใครถึงใคร ยกตัวอย่างเช่นตั้งแต่ขุนถึงนัดเราจะนับคนที่เรากล่าวถึงด้วยก็คือขุนดอนพัดและก็นัดค่ะ อ่าทีนี้เด็กๆลองไปดูอัศจรรย์กันบ้างนะคะว่าเขาเชียร์กันไปถึงไหนแล้วค่ะ ค่ะเด็กๆเราลองมาดูอัศจรรย์ของสีแดงกันเลยค่ะ อ่ามาดูกันค่ะว่าแต่ละคนนั่งตรงไหนกันบ้างคะ เอ๊ะเด็กๆเห็นไหมคะว่าใครนั่งข้างหน้ารุ้งคะ รุ้งอยู่ตรงไหนนะ รุ้งก็คือคนนี้ใช่ไหมคะเด็กๆใครนั่งข้างหน้ารุ้งเอ่ย ข้างหน้ารุ้งก็คือว่านนั่นเองค่ะ ทีนี้เราจะบอกได้อีกอย่างหนึ่งก็คือรุ้งนั่งข้างหลังว่านนั่นเองค่ะ และทีนี้มาดูสิคะว่าใครนั่งข้างขวาของโอกันคะ โอคือคนไหนคะเด็กๆโอคือคนนี้ใช่ไหมคะใครนั่งข้างขวาของโอคะ อ่าเด็กๆลองหันหน้าไปทางเดียวกันกับโอสิคะ อ่าแล้วชูมือขึ้นสิคะข้างไหนเอ่ย ข้างขวาคือข้างนี้ใช่ไหมคะอ่าข้างนี้ใครนั่งอยู่ข้างนี้ของโอคะ ข้างนี้ก็คือ ฉายนั่นเองค่ะ ดังนั้นฉายนั่งอยู่ข้างขวาของโอค่ะเด็กๆทีนี้ใครนั่งอยู่ข้างซ้ายของโอคะก็คืออีกข้างหนึ่งเมื่อกี้นี้ใช่ไหมคะข้างซ้ายข้างซ้ายของโอก็คือว่านนั่นเองค่ะ ดังนั้นว่านนั่งข้างซ้ายของโอค่ะเด็กๆทีนี้เรามาดูกันค่ะว่านกนั่งอยู่ระหว่างใครกับใครคะ นกคือคนนี้ใช่ไหมคะ นกนั่งอยู่ระหว่างใครกับใครเอ่ย นั่งอยู่ระหว่างสองคนนี้ใช่ไหมคะ ก็คือนั่งอยู่ระหว่างปลื้มกับต้องนั่นเองค่ะ แล้วระหว่างปลื้มกับฉาย ใครนั่งอยู่ระหว่างปลื้มกับฉายคะเด็กๆอ่าระหว่างปลื้มกับฉายก็มี อ้อมนั่นเองค่ะ ทีนี้ถ้าครูถามว่าตั้งแต่ปลื้มถึงต้องมีใครบ้างคะ อ่า เราลองกลับไปดูสิคะ ปลื้มกับต้องมีใครคะตั้งแต่ปลื้มถึงต้องมีใครอยู่เอ่ย ก็มีปลื้มนกแล้วก็ต้องนั่นเองค่ะ โอเคค่ะเด็กๆตอนนี้นะคะ เราก็ได้รู้กันแล้วว่าแต่ละคนนั่งอยู่ตำแหน่งไหนกันบ้างทีนี้เราลองมาดูกีฬาถัดไปกันเลยค่ะ ค่ะเด็กๆคราวนี้นะคะครูพลอยพาเด็กๆแวะมาดูตู้เก็บอุปกรณ์กีฬาของเรากันเลยค่ะ เด็กๆลองดูสิคะว่าอุปกรณ์กีฬาแต่ละอย่างเนี่ยเก็บอยู่ตำแหน่งไหนของตู้ค่ะเด็กๆโดยเริ่มแรกนะคะครูพลอยจะกำหนดให้ ชั้นนี้นะคะเป็นชั้นล่าง ชั้นนี้คือชั้นกลางส่วนชั้นนี้คือชั้นบนค่ะเด็กๆอ่ะทีนี้เด็กๆลองตอบครูพลอยสิคะว่าลูกขนไก่เก็บอยู่ ตรงไหนคะ ลูกขนไก่เก็บอยู่ชั้นไหนเอ่ย เก็บอยู่ชั้นบน แล้วอยู่ข้างไหนคะเด็กๆ ตอนนี้เด็กๆหันหน้าเข้าหาตู้เก็บอุปกรณ์กีฬาใช่ไหมคะ อ่าข้างนี้เป็นข้างไหนของเด็กๆคะ ข้างขวานั่นเองค่ะ ดังนั้นลูกขนไก่เก็บอยู่ชั้นบนข้างขวาค่ะเด็กๆ ทีนี้ลูกปิงปองเก็บอยู่ตรงไหนคะเด็กๆ อยู่ชั้นไหนเอ่ย อ่ะชั้นเดียวกันเลยก็คือชั้นบนใช่ไหมคะ ดังนั้นลูกปิงปองเก็บอยู่ชั้นบนแต่ข้างไหนคะ ข้างนี้ก็คือข้างซ้าย ดังนั้นลูกปิงปองเก็บอยู่ข้างซ้ายอ่ะก็คือชั้นบนข้างซ้ายค่ะเด็กๆ ต่อมาเรามาดูลูกวอลเลย์บอลกันเลยค่ะ ลูกวอลเลย์บอลเก็บอยู่ตรงไหนคะ ลูกวอลเลย์บอลก็คือช่องนี้ใช่ไหมคะ ลูกวอลเลย์บอลเก็บอยู่ชั้นไหนเอ่ย ชั้นล่างนั่นเองค่ะ แล้วอยู่ข้างไหนคะเด็กๆ ข้างนี้ก็คือข้างขวาใช่ไหมคะ ดังนั้นลูกวอลเลย์บอลเก็บอยู่ชั้นล่างข้างขวาค่ะเด็กๆ ทีนี้เด็กๆลองหาลูกบาสเกตบอลสิคะ ลูกบาสเกตบอลอยู่ตรงไหน อ่าลูกบาสเกตบอลเก็บอยู่ชั้นไหนคะ เก็บอยู่ชั้นล่างเหมือนกันค่ะ อยู่ตรงไหนเอ่ย อยู่ตรงกลางเลยใช่ไหมคะ ดังนั้นลูกบาสเกตบอลเก็บอยู่ชั้นล่างตรงกลางค่ะเด็กๆ ทีนี้เด็กๆมาดูลูกฟุตซอลนะคะ ลูกฟุตซอลก็คือลูกสีชมพู อยู่ชั้นไหนคะ อยู่ชั้นกลางใช่ไหมคะเด็กๆ แล้วก็อยู่ตรงกลาง ดังนั้น ลูกฟุตซอลก็จะอยู่ชั้นกลางตรงกลางนั่นเองค่ะเด็กๆ โอเคค่ะ ทีนี้เราลองมาตรวจสอบความเข้าใจกันเลยค่ะ มาลองทำดูกันเลยนะคะ คราวนี้เด็กๆ ลองตรวจสอบความเข้าใจโดยการทำโจทย์กันดูนะคะ เรามาลองทำดูกันเลยค่ะ เรามาดูที่อัศจรรย์ของสีเขียวกันนะคะ เด็กๆลองหาคำตอบและลองตอบคำถามทั้งหกข้อนี้ดูนะคะ ครูพลอยให้เวลาเด็กๆคิดแป๊บหนึ่งค่ะ เด็กๆลองมาดูคำตอบกันเลยนะคะ ข้อแรกนะคะ จอมนั่งตรงไหนของอาร์มคะ จอมคือคนนี้ใช่ไหมคะ จอม นั่งข้างไหนเอ่ย ข้างนี้ใช่ไหมคะ อ่า จอมนั่งข้าง ขวาของอาร์ม เรายึดอาร์มเป็นหลักนะคะ จากนั้นข้อสอง ตุ่น ตุ่นนั่งข้างไหนของอาร์มคะ ตุ่นนั่งข้างนี้ใช่ไหมคะ ดังนั้นตุ่นนั่งข้าง ซ้ายของอาร์มนั่นเองค่ะ ทีนี้ข้อสามถามว่าตุ่นนั่งตรงไหนของแป้งคะ แป้งอยู่ไหนเอ่ย อ่า แป้งนั่งอยู่ข้างหลังนี่ใช่ไหมคะ ดังนั้นตุ่นนั่งข้างหน้าแป้งนั่นเองค่ะ ทีนี้ตุ๊กนั่งตรงไหนของเดือนคะ ตุ๊กอยู่ไหนเอ่ย ตุ๊กก็คือคนนี้ใช่ไหมคะ ตุ๊กนั่งอยู่ตรงไหนของเดือนคะ ตุ๊กนั่งอยู่ข้างหลังของเดือนค่ะ ข้อห้านะคะ อ้อ อ้ออยู่ตรงไหนเอ่ย อ้อก็คือคนนี้เขานั่งอยู่ตรงไหนของวินกับสนคะ เขานั่งอยู่ระหว่างวินกับสนนั่นเองค่ะ ทีนี้มาข้อสุดท้าย เราก็เหลือตัวเลือกสุดท้ายแล้วใช่ไหมคะ จอม แล้วก็เดือนมีสี่คนอะไรเอ่ย ตั้งแต่จอมถึงเดือนมีสี่คนก็คือมีจอม อาม ตุ่น แล้วก็เดือนนั่นเองค่ะ สิ่งที่ได้เรียนรู้กันไปในวันนี้นะคะ ก็คือการบอกตำแหน่งของสิ่งต่างๆ อาจใช้คำว่าข้างซ้าย ข้างขวา ตรงกลาง ข้างบน ข้างล่าง ข้างหน้า ข้างหลัง ถัดจาก ระหว่าง กับ หรือว่าตั้งแต่ถึงนั่นเองค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะเด็กๆก็ได้เรียนรู้อะไรกันไปหลายอย่างเลยใช่ไหมคะ เด็กๆก็อย่าลืมกลับไปทำแบบฝึกหัดนะคะ แล้วเรากลับมาเรียนในคลิปถัดไปได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ
อ่าเด็กๆได้รับความรู้กับครูพลอยมาแล้วใช่ไหมคะ ถึงเวลาทำแบบฝึกหัด แบบฝึกหัด วันนี้จะขึ้นเล่มใหม่แล้ว นั่นคือเล่มที่สองแล้ว แบบฝึกหัดคณิตศาสตร์เล่มสอง เราจะทำกันในหน้าสองนะคะ แบบฝึกหัดบทที่แปด การบอกตำแหน่งและอันดับที่ แบบฝึกหัดที่ แปดจุดหนึ่ง การบอกตำแหน่งของสิ่งต่างๆ อ่ะเด็กๆ ตอนนี้ในภาพจะเห็นเพื่อนหันหลังให้เราใช่ไหมคะ เขาให้เราเติมชื่อนักเรียนแต่ละคนตามข้อความที่กำหนดให้ และเติมคำตอบค่ะ อ่ะ เด็กๆเห็นภาพ เขามีเพื่อนชื่อมะลิให้เราแล้ว เดี๋ยวเรามาหาคนอื่นว่ายืนอยู่ตรงไหนกันบ้าง ครูเบยกตัวอย่างหนึ่งข้อ ออมยืนอยู่ข้างขวาของมะลิ อ่ะ เด็กๆ ยกมือซ้ายยกมือขวาให้ดีนะ ถ้าเราดูผิดจะใส่ผิดได้เลยค่ะ ทางขวาของมะลิ อ่ะ เราก็เติมชื่อออมได้เลยค่ะ ข้อต่อไปเด็กๆก็อ่านและเติมชื่อเพื่อนให้ครบเลยค่ะ และตอบคำถามด้วยนะคะ ต่อมานะคะ แบบฝึกหัดหน้าที่สาม ข้อที่สอง เติมชื่อนักเรียนแต่ละคนตามข้อความที่กำหนดให้และเติมคำตอบ อันนี้เป็นกองเชียร์สีฟ้าค่ะเด็กๆ อ่ะ เขากำหนดป๊อปมา ปูนมา เข้มมา เดี๋ยวเรามาหาเพื่อนคนที่เหลือนะคะ เดี๋ยวครูเบียร์ยกตัวอย่างหนึ่งคน ส่วนคนอื่นเด็กๆต้องหาเองนะ ครูเบียร์ยกตัวอย่าง พลอยนั่งอยู่ข้างซ้ายของปูน อ่ะเด็กๆดูดีๆ ข้างซ้าย แต่อย่าลืมนะ ตอนนี้เพื่อนเขาหันหน้าเข้าหาเรานะ เด็กๆดูดีๆ ข้างซ้ายอยู่ตรงไหนนะ เราก็เติมชื่อพลอยไปเลยค่ะ เพื่อนคนอื่นๆ เด็กๆก็เติมชื่อเขาให้ครบเลยนะคะ แต่ข้อนี้อย่าลืมนะ ว่าเพื่อนหันหน้าเข้าหาเราอยู่ เด็กๆต้องดูให้ดีเลยค่ะ อ่าและแบบฝึกหัดหน้าสุดท้ายของวันนี้นั่นก็คือหน้าที่สี่ เติมคำตอบเหมือนกันเลยนะคะ นี่คือตู้เก็บอุปกรณ์กีฬา เขาบอกว่าเด็กดีใช้อุปกรณ์เสร็จแล้วช่วยเก็บเข้าที่เดิมด้วยนะคะ ชั้นวางอุปกรณ์กีฬาก็จะมีทั้งหมดสามชั้น มีทั้งหมด เก้าหมายเลข เดี๋ยวเรามาเติมหมายเลขกันดีกว่าค่ะ อ่าในข้อนี้ก็เหมือนกันเลยนะ ชั้นวางเข้าหาเราอยู่ตอนนี้ เราต้องดูซ้ายขวาให้ดีๆนะคะ เรามาดูกันเลยนะคะ ลูกกอล์ฟเก็บลิ้นชัก ชั้นล่าง ข้างขวา คือลิ้นชักหมายเลขอะไร อ่าเด็กๆดูดีๆนะ ลิ้นชักข้างล่างก่อนนะ ข้างขวา นั่นก็ต้องเป็นหมายเลข เจ็ดนั่นเอง เพราะว่าฉันหันหน้าเข้าหาเราอยู่ วันนี้ก็มีการบ้านสามหน้านั่นก็คือหน้าที่สอง หน้าที่สาม หน้าที่สี่ค่ะ ขอให้เด็กๆตั้งใจทำงานจนครบนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ